เซอร์ไพรส์มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตามใจฉ้านวันนี้นะคะ วันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ เรากำลังจะไปที่ลพบุรีนะคะ ค่ายภูมิพล ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน จะพาใครบางคนมาเซอร์ไพรส์ลูกชายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเข้ามาในค่ายแล้วนะคะ มาแบบมั่วๆมากเลยค่ะ เราจะไม่ได้ถามใครเลยว่าเขาจัดตรงไหน เขารายงานตัวตรงไหน
ตื่นเต้นไหมคะ <laughs> ตื่นเต้นไหม ใกล้ถึงแล้วนะ ตื่นเต้นไหม มาหาลูกชาย ลูกชายติดทหาร
ติดอหย่างเขาสิออกบ่แห้ง
ลูกชายสอบได้ทหาร
ถึงแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้แอบสอบถามพี่เขาที่เดินข้างถนนนะคะ เขาบอกว่าที่นี่จะเป็นสโมสรค่ะ
เราเห็นเขาแล้วนะคะ แต่เขายังไม่เห็นเราเดี๋ยวไปดูกันเลย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ว่ะ
ผมก็ต้องล่วงเลย
ตามสองแม่ลูกนั้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขาตัวกันค่ะ ไปร้อยเอ็ด ไปไทยบางนี่กัน ข้าวเหนียวหมูดีไหม10 บาท กินแค่นี้ก็พอ เอาเลยครับ นี่แบบนี้ก็มีนะ กล่องละ35 บาท เอาพ่อดิ กล่องเดียวพอนะครับ มาค่ะ มากินกันค่ะ มาค่ะ มากินกันค่ะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมู ข้าวเหนียวหมู ข้าวเหนียวหมู10 บาท ข้าวเหนียวหมู10 บาท แล้วก็ อันนี้เนื้อ15 บาทจ้า 10 บาทจ้า กินบ้าง เรากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบส่องทหารกันค่ะ ไปเลย นู่นไงครับ นู่นไงกำลังนั่งเขียนอยู่เลย รู้สึกว่าจะช้ากว่าใครเลยนะ ทำไม
ต้อง ผู้ใดก็ได้ไปเอาแบบฟอร์มมาอันนี้ทางมาเขียนทาง
แบบฟอร์มอะไรครับ
หลายอย่าง
ก็ไปเอามาสิ ก็ไปเอามาเอง เข้ามานั่งข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปิดแมสนะคะ เราไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะที่มารายงานตัวก็จะมีการตัดชุดนะคะ แล้วก็จ่ายเงินรวมไปทั้งกรอกแบบฟอร์มต่างๆ ตามที่นั่งกันอยู่แบบนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เมื่อเอกสารเรียบร้อยก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ